มีพื้นที่แหล่งหญ้าทะเลเป็นแหล่งใหญ่ที่สุดในประเทศไทยนะครับ มีพื้นที่ถึง 33,066 ไร่นะครับ แหล่งหญ้าทะเลของจังหวัดตรังเนี่ยมีพื้นที่ 80% ของแหล่งหญ้าทะเลของประเทศไทยนะครับนะฮะซึ่งหญ้าทะเลมีความสำคัญคือเป็นอาหารชนิดเดียวของพะยูนนะครับนะฮะแล้วก็มีแนวปะการังถึง 3,013 ไร่นะครับ มีหาดทรายนะฮะ 67,403 ไร่นะครับ แล้วก็พื้นที่ป่าชายหาดนะครับ 4,625 ไร่นะฮะ นะครับ ซึ่งตรงนี้เราดูว่าเราจะมีทรัพยากรที่ค่อนข้างจะครบทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าเป็นโลมาหลังโหนกนะฮะโลมาหลังโหนกหรือโลมาเผือกนะครับ โลมาปากขวดนะฮะนี่คือเป็นโลมาที่อยู่นอกชายฝั่งนะครับ แล้วก็เราจะมีโลมา fillet porpoise หรือโลมาหัวบาตรหลังเรียบนะฮะซึ่งพวกนี้ฮะจะเป็นสัตว์ที่กลุ่มโลมาที่จะอยู่บริเวณชายฝั่ง แล้วนอกฝั่งเราก็จะมีโลมาปากขวด แล้วก็เรามีวาฬสีน้ำเงินนะที่เราพบวาฬอูมูระวาฬบูด้าจะเห็นว่าทรัพยากรทางทะเลชายฝั่งที่สำคัญ ในส่วนสัตว์ทะเลหายากนี่นะ เกือบทุกชนิดเราจะพบที่จังหวัดตรังนะครับนะฮะแล้วก็เราจะมีพื้นที่แหล่งหญ้าทะเลที่สำคัญฮะที่เกาะลิบงเกาะมุกนะครับ แล้วก็เป็นแหล่งเนี่ยฮะแหล่งพยูนนะครับ 70% ของพยูนฮะอยู่ที่จังหวัดตรังนะครับ ซึ่งตรงนี้เราสำรวจพบได้ประมาณ187 ตัวนะครับ เพิ่มขึ้นจากปีที่แล้วนะฮะ นะครับ อันนี้เป็นข้อมูลของปี 64 นะครับ มีถึง 261 ตัว แต่ผมยืนยันได้นะว่าปี 65 เนี่ยครับโครงการแผนพยูนแห่งชาติเนี่ย เราทำได้นะครับ ก็คือจากการสำรวจที่ตรังเนี่ยเราพบว่ามีพยูนคู่แม่ลูกนะครับ ถึง 20 คู่นะฮะ แล้วก็ที่จังหวัดกระบี่ 7 คู่ นั่นหมายความว่าใน 2 ปีเนี่ย 2 จังหวัดเนี่ยมีลูกพยูนเกิดใหม่นะ27 คู่27 ตัวนะครับ ทีนี้ เรามาดู อัตราการตายนะครับ อัตราการตายเนี่ย ที่จังหวัดตรังนะฮะมีอัตราการตายเฉลี่ย ประมาณ 10 ตัวต่อปี นะครับ แต่ทีนี้เรามาดูว่าเรามี ลูกพยูนเกิดใหม่นะครับ ที่จังหวัดตรังเนี่ย 20 ตัวฉะนั้น โอกาสที่มันพยูนที่จะเพิ่มขึ้นเนี่ย มีในลักษณะเป็นเชิงบวกนะครับนะฮะ นี่นะฮะคือแต่ว่าในทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับ มันก็มีสาเหตุอยู่ในปี 64 นะครับ เราพบว่า ไอ้ส่วนที่เราไม่ทราบสาเหตุเนี่ยมีถึง 66% นั่นหมายความว่าพยูนที่เกยตื้น ส่วนใหญ่จะมีลักษณะที่พยูนที่เน่าแล้วเราไม่สามารถตรวจสอบได้นะครับ แต่ในส่วนที่เราตรวจสอบได้นะครับพบว่ามีความป่วยเจ็บป่วยถึง 40% นะครับ แล้วก็ในส่วนที่เป็น ของการสาเหตุจากมนุษย์นะครับ โดนของแข็งกระแทกนะครับ อย่างเช่นเรือชนนะฮะหรือ อุบัติเหตุจากโดนใบพัดใบจักรเรือ นี่ก็ยังพบอยู่นะฮะอย่างละ 10% นะครับ แล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะนี่ไม่ใช่มนุษย์มือมนุษย์นะฮะโดนเงี่ยงปลากระเบน ปลากระเบนฮะปลากระเบนที่อยู่ เพราะว่าปลากระเบนเนี่ยกับพยูนเนี่ยเขาจะมีแหล่งหากินที่เดียวกัน นะปลากระเบนเนี่ยเป็นปลาที่อยู่ผิวน้ำนะครับและพยูนก็จะกินหญ้าอยู่บริเวณผิวน้ำเหมือนกัน เมื่อไหร่ที่พยูนนะไปกินหญ้าบริเวณที่ปลากระเบนอยู่นะเขาจะใช้เงี้ยงแทง นะฮะเราพบว่าที่จังหวัดตรังเนี่ยมีพยูนฮะที่โดน เงี้ยงมีเงี้ยงในปลากระเบนนะแทงถึงหัวใจนะครับถึง2ตัวนะครับ นะฮะอันนี้ก็คือมันก็เป็นเรื่องธรรมชาติที่มีความหลากหลายนะครับ แต่อีกอันที่น่าเป็นห่วงก็คือเพราะว่าพยูนที่เกยตื้นเนี่ยครับเพราะว่ามีขยะอยู่ในกระเพาะอาหารถึง 10% นะนี่ปัญหาตรงนี้เรายังพบอยู่นะครับ นะในส่วนของการติดเครื่องมือประมงนะฮะ ก็ขอนำเรียนในที่นี้ว่าติดเครื่องมือประมงเนี่ย คือไม่ได้มีการล่านะครับแต่ว่า มีการติดเครื่องมือประมงโดยบังเอิญ ซึ่งไม่น่าเชื่อว่าเครื่องมือประมงที่ติดนั่นคือเป็นลอบปูนะฮะ ลอบสำหรับดักปูซึ่งลักษณะของลอบเนี่ยมีลักษณะคล้ายๆไสนะแล้วก็จะมีสาย โยงขึ้นมามีคล้ายๆแล้วก็มีทุ่นบุกข้างบนนะครับพยูนนี่ก็หากินในแนวหญ้าปรากฏว่าหางเขาเนี่ยครับ ไปพันกับสายลอบ แล้วเขาก็ลากลอบอยู่เป็นเดือนนะฮะจนในที่สุดเขาก็ปวดเขาตายในที่สุดนะฮะ และอีกอันหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจของพยูนจังหวัดตรังก็คือ มีลักษณะ haplotype ของยีนนะฮะ ที่ไม่เหมือนที่ไหนในโลกนะครับ มีที่เดียวในโลกนะฮะก็คืออันนี้เป็นงานวิจัยของกรมตช.กับทางมหาวิทยาลัยเชียงใหม่นะครับเพราะว่าพยูนในพื้นที่ตรังมี haplotype มียีนที่แตกต่างจากที่อื่นในโลกมีที่เดียวณที่นี้นะครับ เพราะว่ามีพยูน ต้องมีที่อยู่อาศัยนั่นก็คือแหล่งหญ้าทะเลนะครับ นะเป้าหมายสำคัญก็คือพยูนเพิ่มจาก250ตัวเนี่ยเป็น280ตัวภายใน3ปีนั่นก็คือปี65เนี่ยครับนะฮะ ซึ่งแนวทางการพัฒนาก็คือ สิ่งสำคัญก็คือลดภัยคุกคามจากและพยูนและแหล่งที่อยู่อาศัยนั่นก็คือต้องปกป้องตัวพยูนเอง แล้วก็ต้องปกป้องแหล่งหญ้าทะเลนะครับ
ถามก่อนว่าอะไรทำให้ตรงเนี้ย มันถึงได้มีหญ้าทะเลเยอะแล้วที่อื่นไม่มี คือต้องขอขอบคุณท่านนายกสมาคมนะครับ บลูคาร์บอน เพราะว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สวยงามมาก แล้วก็เข้ามาเป็นอ่าว จากเมื่อสักครู่ที่ได้เห็นตัว plan นั้นเนี่ยนะครับที่จะมีโครงสร้างยื่นลงไปในทะเล แล้วก็จะทำเป็น bay สำหรับการที่สามารถดูแลพยูน ในเขาเรียกว่าในถิ่นทะเลของเขาเองเลยได้เนี่ยต้องเรียกว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายมาก ไม่เคย มาก่อนเลยที่ไหนในโลกนี้ที่เราจะพยายามดูแลพยูนในรูปแบบอย่างนี้ การที่เราจะมาเริ่มการทำศูนย์นะครับ เรียกว่าวิจัยแล้วก็พิทักษ์สัตว์ทะเลหายากที่บริเวณนี้เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์กับ พี่น้องประชาชนคนไทย นอกจากพี่น้องประชาชนคนไทยแล้วเนี่ย เนื่องจากว่าพยูนที่เรามีมันเป็นเพียงแค่ 265 ตัวในโลกนั้นเนี่ย เรากำลังทำทรัพยากรของโลกใบนี้ให้มัน prolong ให้มันมีอายุยืนยาวออกไปได้อีกนะครับที่ภูเก็ตเองเราก็มีศูนย์พิทักษ์สัตว์ทะเลหายากสิริธานนะครับ ของพระองค์หญิงสิริวัณวรีเช่นกัน ถือได้ว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับที่ประเทศไทยเรามีเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินที่ทรงให้ความสำคัญนะครับ เรียกว่าพระองค์พาก็ทรงให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องช้างป่าเกี่ยวกับเรื่องธรรมชาติเกี่ยวกับเรื่องป่า นะครับองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเองท่านทรงให้ความสำคัญกับต้นไม้ และเราก็มีพระองค์หญิงสิริวัณวรีที่พระองค์ท่านให้ความสำคัญ กับสัตว์ทะเลหายากอย่างเช่นพยูนเต่าหลายสิ่งหลายอย่างนะครับผมคิดว่าประเทศไทยคงจะเป็นเพียงประเทศเดียวเท่านั้นเองที่ อยู่ใต้พระบรมโพธิสมภารของพระบรมราชจักรีวงศ์และทรงมีความสนพระทัยแล้วก็ให้ความสำคัญกับสิ่งแวดล้อมของประเทศไทยขณะนี้นะครับดังนั้นกระทรวงทรัพย์เองต้องขอขอบคุณนะครับทั้งเรียกว่าทั้งสถาบันการศึกษาทั้งจากส่วนของภาคเอกชนนะครับทางสมาคมเองแล้วก็ในส่วนของรัฐเนี่ยการผสมผสานกันผมคิดว่าจะเป็นการทำงานร่วมกันเพื่อให้ก่อประโยชน์ได้มากที่สุดนะครับมีทั้งเงินมีทั้งคนแล้วก็มีทั้งในส่วนของนโยบายหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากจะทำนั้นเนื่องจากว่าทางกระทรวงทรัพย์โดยกรมทรัพยากรทางทะเลและชายฝั่งนั้นเราเป็นผู้ถือนโยบายอยู่เราเป็น regulator อยู่ดังนั้นสิ่งหลายสิ่งหลายอย่างนะครับที่เมื่อสักครู่คุณบีได้พูดคุยกันเอาไว้นั้นเนี่ยผมคิดว่าไม่ได้อยู่นอกเหนือ scope ในการทำงานของเรานะครับเทคโนโลยีเป็นเพียง limit ที่เราจะต้องก้าวข้ามให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่อง การ cross DNA กันหรือว่าการที่จะเพาะพันธุ์ พยูนที่อยู่ในเป็นหลอดแก้วนะครับอย่างที่ได้คุยกันเพราะว่าด้วย 265 ชีวิตที่เรามีนั้นการที่จะเร่งให้เขาขยายพันธุ์ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยจะไปที่อเมริกาก็เป็น manatee คนละสายพันธุ์กันจะไปประเทศอื่นก็คนละสายพันธุ์กันการที่จะนำแต่ละสายพันธุ์มา cross breed กันก็เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งเช่นกันนะครับว่าจะเป็นเช่นไรแต่ผมคิดว่าสถานที่ที่เรามีอยู่ตรงนี้เป็นสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดนะครับแล้วก็ combination การทำงาน ระหว่าง ราชมงคลระหว่างกรมทะเลแล้วก็ทางสมาคม Blue Society Blue Carbon Society นั้นผมคิดว่าเป็นการรวมตัวที่ลงตัวมันจะเป็น synergy ที่เกิดขึ้นนะครับทั้งภาคการศึกษามีภาควิจัยหัวใจสำคัญผมคิดว่าหัวใจสำคัญของตรงนี้จะคือเรื่องการวิจัย การวิจัยเป็นสิ่งที่ท้าทายมากเพราะว่ามันเป็นการลงทุนที่ต้องใช้เม็ดเงินแล้วก็ต้องมีความอดทน แต่ว่าบางครั้งผลที่ได้รับตอบมาอาจจะยังไม่รวดเร็วอาจจะยังไม่เป็นผลตามที่หลายฝ่ายต้องการจะให้เห็นต้องใช้ความอดทนเป็นอย่างยิ่งนะครับดังนั้นการที่เรามีสถานที่แห่งนี้นะครับได้รับการสนับสนุนจากสมาคม Blue Carbon Society อันนี้ถือเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
หนึ่งก็ประมาณ 10-15 เมตรค่ะ แล้วก็เอามาเลี้ยงไว้อย่างที่พี่บรรจงเลี้ยงเนี่ยอายุประมาณ 45 วันค่ะ
พรเทพที่ทำเนี่ยก็อาจจะใช้วิธีการเติมกรด
ตัวนี้ไปได้คู่ได้ ใช่ใช่ที่มาทำกำไร สวย